เจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นเร็ว ทน เต็ม max ต้องไดกิน Max Inverter
สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีชาว EFM นะคะ เราเริ่มต้นชั่วโมงกันนะคะ ตั้งแต่บ่าย3โมงกับอีก6นาทีสำหรับเพลงแรกของเราใครที่อยากฟัง Big Ass ค่ะ คุณเริ่มต้นกับไม่เดียงสา แล้วต่อกันที่น้องเจฟนะคะ ลืมไปแล้วว่าลืมยังไง แล้วก็มาที่ที่ไม่รักของ Proxy ธรรมดาแสนพิเศษก็เป็นอีกเพลงที่น่ารัก แล้วก็เอ็นดูค่ะ แล้วปิดท้ายกันที่เพื่อนดีเด่นซีเรียสเบคอนนะคะสำหรับชาว EFM เราเจอกันเวลาบ่าย3โมงกับอีก30นาทีสวัสดีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สวัสดีคุณกวงค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ควรจะเบิกบานนะคะ
ครับผมเงินเดือนออกแล้วจ้า
เหตุผลดีๆที่เราควรจะยิ้มได้ถึงแม้เขาจะแวะมาอยู่กับเราไม่นาน
ครับ ใช่เหมือนมาชั่วคราว
ใช่ค่ะแต่เดียวเขาไม่มาเลย
ถูกต้องครับ
จริงๆบางคนบอกว่าเนี่ยเงินเดือนออกแล้วมาก็เหมือนไม่มาเอานะมันยังได้มานั่นแปลว่าเรากำลังจะมีเอาไปจ่ายอย่างอื่น
อือฮึ ถูกต้อง
ถ้ามันไม่มาเลยอ่ะ
อืม
เราจะเป็นหนี้พอกหางหมู
ใช่ถูก
เราควรจะดีใจที่เขามาแล้ว
ใช่ครับ
ถึงมาแล้วเขาจะไป
อืม
มันอยู่ที่ว่าเราจะทำให้เขาอยู่ได้นานหรือเปล่า
อืมลักษณะจะมาเร็วไปเร็ว
เปลี่ยนมือ
ครับ
เงินมันร้อน
เงินกำลังจะหมุนไป
แต่คุณผู้ฟังเอาจริงๆเราก็ต้องวางแผนในการใช้เงินนะบางคนบอกว่าโถเอาให้มันใช้ได้ก่อนให้มันเดือนไม่ต้องชนเดือนก่อนก็นี่ไงก็ต้องวางแหละ
ใช่ครับ
ว่าจะยังไง
ต้อง
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีนี่นะ
ใช่ครับ
33มาล่อตาล่อใจอีกแล้วนะ33อ่ะพี่กวง
ครับ
ถามว่า33ถ้ากดดีๆอ่ะนี่ฉันไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเขาเลยนะ
ครับครับ
ถ้ากดดีๆเราจะได้ของถูกและดีป่ะ
ใช่
ถ้ากดดีๆอ่ะเราจะได้ของถูกและดี
ใช่
ถูกไหมไอ้พวกของแห้งอ่ะ
ใช่ อือฮึ
เก็บได้นะ ของเกินจำเป็นอย่าเพิ่งคุณผู้ฟัง
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวมันจะมีวันหยุดเนี่ยพอวัน33ใช่ไหม
ครับ
4 5 6เป็นลองบิ๊กเอ็น
อืม
บางคนอาจจะอยากไปเที่ยว
ใช่
แล้วนี่คนรู้จักเนี่ย มีเดินทางไปเล่นสกีกันหลายคนเลยนะ
อือฮึ
ไปกันตังเลยเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่ครับ ช่วงนี้โอ้โฮคนไทยเหมือนไปอีกจังหวัดเหมือนเป็นจังหวัดหนึ่งของไทยไปแล้วญี่ปุ่นน่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ถามที่ญี่ปุ่นเขาหน่อยแต่ว่าเราก็ชอบกันไงเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ถูกจริตหลายคนก็เลือกที่จะไปเกาหลีเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะบ้านเมืองเขาเขามีกฎอะไร
ใช่ครับ
เราก็ต้องเคารพกฎเขาแล้วเที่ยวบ้านเราเองเรายังต้องเคารพกฎเราเลยวันก่อนนู้นอ่านข่าวเจอค่ะเขาเขียนป้ายว่าไม่ให้ไปเดินอยู่แถวหน้าผา
อืมๆ
ไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ปีนถ่ายรูปปรากฏ
ครับ
คงไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดอะแต่มันเกิดการพลัดอย่างที่เขาเตือนไว้จริงๆแล้วตกลงไปจากหน้าผาเนี่ย
ครับ
มันอันตราย
อันตรายมาก
และการลงไปช่วยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนะ
ใช่ครับ
เวลาตกลงไปแล้วมันก็มีทั้งอาการตกใจมีทั้งอะไรหลายๆอย่างแล้วเราก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็แล้วแต่นะคะคุณผู้ฟัง
อืม ใช่
กฎเขาว่ายังไงเราก็เป็นไปตามกฎของเขาก็แล้วกัน
ที่เขาเตือนก็เพราะความปลอดภัยของเราเองนั่นแหละ
โดยเฉพาะเรื่องของบางทีใช้รถใช้ถนน
ใช่ครับ
การข้ามถนนการอะไรอย่างนี้สัญญาณไฟบ้านเราไฟเขียวอ่อนๆกำลังจะแดงบางทีก็ออกตัว
<chuckles> เขียวอ่อน <chuckles>
คือเขาค่อนข้างช่วยพยายามจะพูดช่วยอะนะ
อาหรือแก่เนาะ <chuckles>
คือออกตัวกันแล้วแต่ถ้าบ้านเขาเนี่ยผิดคือผิด
ใช่ครับ
ต้องระวังนิดนึงแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราจะมีประวัติอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณฟังก็เตรียมตัวไปเที่ยวให้ดีๆก็แล้วกันนะคะไม่ว่าคุณจะไปไหนก็ขอให้คุณเพลิดเพลินและมีความสุขและแน่นอนมันน่าสนใจตรงนี้ค่ะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีปัญหา
ครับ ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราจะต้องใช้แก้ปัญหา มันคือ EQ หรือ IQ
มันผมว่ามันต้องแล้วแต่ปัญหามันอาจจะต้องใช้สองอย่างรวมกันนะอืม
เราก็ไม่ไปฝึกบวกเลขต่อหน้าเขา เพราะวันนี้มีคุณผู้ฟังมาถามอ้อมได้น่าสนใจมากเราใช้นี่ถูกไหมพี่บง
ใช่ครับ อาๆ
มีคุณผู้ฟังมาถามอ้อมว่า
ครับ
ถามคำถามซีเรียสดีนะชอบ
ครับ
หายไปไหนแล้ววะบอกว่าพี่คิดว่า
นี่
EQ หรือที่เรียกว่าความฉลาดทางอารมณ์เนี่ย มันต้องเรียนรู้กันเองหรือเปล่าเพราะพ่อหนูบอกว่าเรื่องแบบนี้ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ครับ
ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า
ครับ
EQ อ่ะคืออะไรป่ะ
อาๆ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
EQ คืออะไร
อือฮึ
IQ คืออะไร
อือฮึ
ถ้าเราถามกันแบบนี้คุณผู้ฟังลองตอบดูได้ไหมคะโดยที่เราไม่ต้องไปเซิร์ชหา
ครับ
เราตอบตามความเข้าใจว่า IQ คืออะไรและ EQ คืออะไร
อืม
คุณคิดว่า
อือฮึ
คุณมีอะไร โดดเด่นมากกว่า
อืม
บางทีเราก็ต้องสำรวจตัวเองเหมือนกันนะ
ครับ
IQ เราเป็นยังไงแต่มันไม่ต้องระบุเป็นตัวเลขหรอกค่ะเพราะบางทีเราไม่ได้ไปทดสอบอะไรขนาดนั้น
อืม ใช่ๆ
เราไม่ได้ไปทดสอบอะไรเราก็ไม่ต้องไประบุแต่ว่าคิดว่าเรามี IQ ที่โอเคไหมเรามี
อือฮึ
EQ ที่น่าสนใจหรือเปล่า
ครับ
ถูกปะ
ถูกครับ
มันก็น่าสนใจนะ
ใช่ครับ
ว่า IQ คือ
อืม
อะไร EQ คืออะไรและเรามีมากน้อยแค่ไหนประเมินจากอะไรประเมินจาก ทุกวันนี้ เราเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามีโอกาสคงจะได้คุยกันเรื่อง IQ กับ EQ ทำไมวันนี้เราเปิดคุณผู้ฟังเปิดมาซีเรียสจัง
<laughs>
คุณผู้ฟัง IQ อ้อมก็มาอยู่เท่านี้อย่าเปิดเครียดกับอ้อมได้เปล่าแต่ EQ ก็ไม่มีเลยนะ
แต่ดีนะเดี๋ยวนี้ผมเห็นว่าหลายโรงเรียนก็เริ่มหันมาให้ความสำคัญกับ EQ มากขึ้นนะ
ด้วยคือเมื่อก่อนเราจะพูดกันว่าโรงเรียนเนี่ยสอนอันนี้สอบไปนี่ได้
อืม อืม
ไปประกวดอันนั้นอันนั้นอันนั้นมันจะเป็นเรื่องของ
อาใช่
IQ
ใช่ครับ
แต่วันนี้ EQ ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจถามว่ามันมีไหมถ้าต่อให้เขาไม่ระบุคำภาษาอังกฤษจริงๆมันมีอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ทุกเรื่องที่พูดกันอ่ะ
ถูกต้อง
มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติของเราอยู่แล้วแต่เพียงแต่คำมันอาจจะเพิ่งมาสวม
ใช่ ถูกระบุขึ้นมาอืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็น่าสนใจถ้าเราจะเฝ้ามองตัวเองว่า คุณว่า EQ คุณเป็นยังไงและ IQ คุณเป็นยังไงไม่มีอะไรผิดหรือถูกนะตอบตามความเข้าใจได้หมด
ใช่ครับ